สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ทุกท่าน เคยกลัวไหมครับว่าบั้นปลายชีวิตต้องนอนติดเตียงฟอกไตจนเงินหมดไตพังเงียบที่สุด แต่สัญญาณเตือนอยู่ในโถส้วมทุกเช้าครับในฐานะหมอผมจะสอนวิธีดูฟองน้ำปัสสาวะเพื่อรู้ทันโรคและเผยอาหารก้นครัวที่ช่วยฟื้นฟูไตห้ามพลาดช่วงท้ายที่มีท่านอนช่วยรักษาชีวิตท่านได้ก่อนเริ่มช่วยพิมพ์คำว่าพร้อม ให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับข้อที่1วิธีเช็คสุขภาพไตด้วยฟองน้ำปัสสาวะคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมครับว่าความผิดพลาดแรกที่คนส่วนใหญ่ทำกันเป็นประจำโดยไม่รู้ตัวเนี่ยคือทันทีที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรามักจะรีบกดชักโครกทิ้งไปทันที การทำแบบนั้นเท่ากับว่าเรากำลังทิ้งโอกาสทองในการที่จะได้รับฟังเสียงเตือนจากร่างกายครับ ไตของเรากำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างแต่เรากลับปิดหูแล้วเดินหนีไปหมออยากให้ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ให้ลองนึกถึงกระชอนคั้นกะทิที่อยู่ในครัวของเราครับ ถ้ากระชอนอันนั้นยังดีและตาข่ายยังถี่มันก็จะปล่อยให้แค่น้ำกะทิไหลผ่านลงไปได้ ส่วนกากมะพร้าวหรือสิ่งดีๆก็จะถูกกรองเอาไว้ข้างบน ไตของเราก็ทำงานเหมือนกระชอนคั้นกะทิอันนั้นเลยครับหน้าที่ของมันคือการกรองของเสียทิ้งไป แต่จะเก็บสิ่งที่มีค่าอย่างเช่นโปรตีนและเม็ดเลือดแดงเอาไว้ในร่างกายเพื่อไปใช้งานแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไตเริ่มเสื่อม สภาพมันก็เหมือนกระชอนที่เริ่มเก่าและมีรูรั่วครับ พอมีรูรั่วสิ่งที่มีค่าอย่างโปรตีนก็จะหลุดลอดลงมาปนกับน้ำปัสสาวะ และเจ้าโปรตีนนี่แหละครับที่มีคุณสมบัติเหนียวหนืดทำให้ปัสสาวะเกิดเป็นฟองที่คงทนและไม่ยอมแตกตัวง่ายๆทีนี้วิธีการตรวจสอบที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดต้องทำอย่างไรหมอขอให้ทำแบบนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้เช้าทันทีที่ตื่นนอนหลังจากที่เรานอนยาวมา 6-8 ชั่วโมงช่วงเวลานี้คือนาทีทองครับเพราะน้ำปัสสาวะจะมีความเข้มข้นสูงสุด ไตได้ทำงานสะสมมาตลอดทั้งคืน เมื่อปัสสาวะออกมาแล้วหมอขอร้องว่าอย่าเพิ่งรีบกดน้ำทิ้งนะครับให้ยืนสังเกตดูสักนิด ให้เวลาตัวเองสัก10นาทีเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของฟองเหล่านั้นเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะผลลัพธ์ที่ได้อาจเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลเหมือนเรื่องราวของป้าแดงหญิงไทยวัย56 ปี ที่หมอเคยดูแลป้าแดงแกเป็นคนช่างสังเกตครับแกเริ่มเห็นว่าช่วงหลังมานี้ฟองในโถส้วมมันลอยฟูอยู่นานผิดปกตินานเกิน15นาทีก็ยังไม่หายไปไหนแกไม่รอช้าครับ รีบมาปรึกษาหมอทันที ผลตรวจออกมาปรากฏว่าแกเพิ่งเริ่มมีภาวะไตเสื่อมในระยะแรกเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีในโชคร้าย เพราะเรารู้เร็วเราจึงปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารการกินลดเค็มลดมันปรับพฤติกรรมกันใหม่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ ไตของป้าแดงแข็งแรงดีมากแกยังคงใช้ชีวิตทำกับข้าวให้หลานกินได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องเสียเงินค่าฟอกไตแม้แต่บาทเดียวแต่ในทางกลับกันหมอก็อดเสียใจไม่ได้เมื่อนึกถึงเรื่องของครูวิรัต ข้าราชการ ครูเกษียณวัย68 ปี ครูวิรัตสังเกตเห็นฟองแบบนี้มา 2 ปีแล้วครับแต่ด้วยความเชื่อแบบคนเฒ่าคนแก่ แกคิดไปเองว่าสงสัยจะเป็นเพราะร้อนในหรือพักผ่อนน้อย แกเลยไปหาซื้อยาขับปัสสาวะและยาหมอสมุนไพรมาต้มกินเองยิ่งกินไตยิ่งทำงานหนัก ผลสุดท้ายขาทั้งสองข้างเริ่มบวมเป่งจนเดินแทบไม่ไหว พอมาถึงมือหมอค่าไตเหลือแค่ 11% ซึ่งเข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้วปัจจุบันครูวิรัตต้องนอนให้เครื่องฟอกเลือดทำงานแทนไต อาทิตย์ละ 3 วันเงินบำนาญที่เก็บไว้ใช้ยามแก่เฒ่า ต้องหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลจำนวนมหาศาลเห็นไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างป้าแดงกับครูวิรัตไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่มันคือการใส่ใจสังเกตเพียงแค่10 นาทีในตอนเช้าเท่านั้น แล้วเราจะแยกแยะได้อย่างไรว่าแบบไหนคือฟองปกติแบบไหนคือฟองอันตราย หมอมีจุดสังเกตง่ายๆให้จำไว้ 2 แบบครับแบบแรก ถ้าฟองมีลักษณะเม็ดใหญ่ๆใสๆเหมือนฟองสบู่ล้างจาน และพอทิ้งไว้สัก 5-8 นาทีมันก็แตกตัวหายไปจนเกือบหมด แบบนี้สบายใจได้ครับ ไตท่านยังปกติดีที่เห็นฟองอาจเป็นเพราะแรงดันน้ำตอนปัสสาวะเท่านั้นแต่แบบที่2นี่คือสิ่งที่ต้องระวังถ้าฟองมีลักษณะละเอียดยิบๆแน่นๆและหนานุ่มเหมือนกับฟองเบียร์ที่ลอยอยู่บนแก้วและที่สำคัญคือผ่านไป10 นาทีแล้วมันก็ยังเกาะตัวกันแน่น ลอยฟูอยู่อย่างนั้นไม่ยอมยุบหายไปไหน นี่แหละครับคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงที่บอกว่าตะแกรงกรองไตของท่านกำลังมีรูรั่วและมีโปรตีนรั่วไหลออกมาแล้วดังนั้นเช้าวันพรุ่งนี้ หมอขอฝากการบ้านชิ้นสำคัญให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ลองสังเกตปัสสาวะของตัวเองดูนะครับ มันเป็นการตรวจสุขภาพที่ง่ายที่สุดฟรีที่สุดและแม่นยำที่สุดเท่าที่เราจะทำเองได้ที่บ้าน ถ้าเช้าพรุ่งนี้ใครลองสังเกตแล้วพบว่ามีฟองลักษณะแน่นๆเหมือนฟองเบียร์ หมออยากให้พิมพ์คอมเมนต์คำว่าฟองเบียร์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับการที่ท่านพิมพ์บอกไว้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้ตัวและรีบไปพบแพทย์ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก่ครับตอนที่ 2 ยาอัศจรรย์ราคาถูกในครัว 3 เมนูช่วยไตเอาละครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน หลังจากที่เราได้รู้วิธีสังเกตสัญญาณเตือนจากฟองน้ำปัสสาวะกันไปแล้วหลายท่านอาจจะกำลังกังวลใจและคิดว่า ถ้าไตเริ่มส่งสัญญาณไม่ดีแล้ว เราต้องรีบไปหาซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆกระปุกละหลายพันบาทมากินบำรุงไหมหมอเขาตอบตรงนี้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นครับธรรมชาติได้ซ่อนยาดีเอาไว้ในห้องครัวของเราแล้วครับ เป็นของใกล้ตัวที่ราคาถูกมาก บางอย่างเราทิ้งขว้างมันไปทุกวัน โดยไม่รู้ค่าเสียด้วยซ้ำ วันนี้หมอจะพามาเปิดความลับก้นครัวกับ 3 สุดยอดอาหารบำรุงไตที่เปรียบเสมือนเทวดาผู้พิทักษ์ที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระให้ไตของท่านทำงานได้เบาแรงลงครับ เรามาเริ่มกันที่ของดีอย่างแรกกันเลยนะครับ ของดีอย่างที่ 1 เปลือกแตงโม โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อสีขาว ใช่ครับ ท่านได้ยินไม่ผิดครับ หมอกำลังพูดถึงเปลือกแตงโมที่เรามักจะโยนทิ้งลงถังขยะนั่นแหละครับ คุณพ่อคุณแม่ ลองนึกภาพตามหมอนะครับ เวลาอากาศร้อนๆเนี่ย เราผ่าแตงโมสีแดงสด กินหวานฉ่ำชื่นใจ พอเรากินเนื้อสีแดงหมด เราก็มักจะโยนเปลือกทิ้งไปทันที เพราะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ หรือคิดว่ามันกินไม่ได้ แต่นี่คือ ความเข้าใจผิดมหาศาลเลยครับ ความจริงแล้วในส่วนที่เป็นเนื้อสีขาว แข็งๆ ที่อยู่ระหว่างเปลือกสีเขียว และเนื้อสีแดงนั่นแหละครับ มันคือขุมทรัพย์ของคนรักไตอย่างแท้จริง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าในเนื้อสีขาวนี้มีสารสำคัญชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าซิทรูลีนอยู่เยอะมากครับ เมื่อเรากินเจ้าซิทรูลีนเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์จินีน และเจ้านี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ เพราะมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างไนตริกออกไซด์ขึ้นมา และเจ้าไนตริกออกไซด์นี้ดีต่อไตของผู้สูงวัย อย่างเราอย่างไร ลองจินตนาการว่าเส้นเลือดในไตของเราเหมือนท่อน้ำที่ใช้งานมานานครับ มันอาจจะตีบตัน ไหลเวียนไม่สะดวก แต่เจ้าสารตัวนี้ มันจะทำหน้าที่เหมือนช่างล้างท่อครับ มันจะช่วยขยายหลอดเลือดฝอยเล็กๆในไตให้เบิกบานกว้างขึ้นทำให้เลือดไหลเวียนเข้าไปเลี้ยงไตได้สะดวกโยธิน ต้มจนเปลือกแตงโมสุกนุ่ม น้ำซุปจะหวานหอมตามธรรมชาติ สดคล่องคอ แถมได้บำรุงไตไปในตัว ทั้งประหยัด ทั้งอร่อย และได้ยาดีโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อครับ ต่อมา เราไปดูของดีอย่างที่ 2 กันครับ ของดีอย่างที่ 2 เปลือกแอปเปิล เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หมอเสียดายแทนคนไข้หลายคนมากครับ เพราะเวลาลูกหลานซื้อแอปเปิลมาฝาก ผู้ใหญ่เรามักจะปอกเปลือกทิ้งจนเกลี้ยง ด้วยเหตุผลที่ว่า กลัวสารเคมีบ้าง กลัวแว็กซ์เคลือบผิวบ้าง หรือบางคนก็บอกว่าเปลือกมันแข็งเคี้ยวยาก กินแล้วระคายคอ แต่คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่า การปอกเปลือกแอปเปิลทิ้ง เท่ากับท่านกำลังโยนยาฟอกเลือดชั้นดี ทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย เพราะสารอาหารที่เป็นฮีโร่สำหรับไตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เนื้อผลไม้ครับ แต่มันซ่อนอยู่ที่เปลือก สารนั้นมีชื่อว่าเพคตินครับ เพคติน คือเส้นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ ให้ท่านนึกภาพว่าเพคตินมีลักษณะเหมือนฟองน้ำก้อนนุ่มๆครับ เมื่อมันเดินทางเข้าไปในลำไส้ของเรา เจ้าฟองน้ำวิเศษตัวนี้ มันจะคอยทำหน้าที่ดูดซับของเสีย จับเอาโลหะหนักและสารพิษตกค้างต่างๆ ที่ปะปนมากับอาหารที่เรากินเข้าไป มันจะกอดรัดสารพิษเหล่านั้นไว้แน่น ไม่ให้หลุดลอดเข้าสู่กระแสเลือด แล้วพาขับถ่ายออกจากร่างกายไป ลองคิดดูสิครับว่า ถ้ามีคนช่วยดักจับขยะหน้าบ้านไม่ให้เข้ามาในบ้าน ภาระการเก็บกวาดในบ้านก็จะน้อยลงจริงไหมครับ ไตของเราก็เช่นกัน ถ้าเพคตินช่วยจับสารพิษไปทิ้งก่อนแล้ว ไตก็ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อกรองพิษเหล่านั้น เป็นการถนอมไตทางอ้อมที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับ ทีนี้ปัญหาที่หลายท่านกังวลคือเรื่องความสะอาด หมอเข้าใจดีครับ และหมอมีวิธีจัดการครับ ก่อนจะกิน ให้ท่านนำแอปเปิลไปล้างผ่านน้ำไหล แล้วใช้เกลือป่นเล็กน้อย ถูเบาๆ ที่ผิวเปลือกแอปเปิลหรือใช้แปรงขนอ่อนๆขัดเบาๆ วิธีนี้จะช่วยขจัดคราบแว็กซ์และล้างสารตกค้างออกไปได้เกลี้ยงเกลาครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถกัดกินแอปเปิลทั้งเปลือกได้อย่างสบายใจวันละ1ลูก เพื่อให้ฟองน้ำเพคตินเข้าไปช่วยทำความสะอาดร่างกายครับ และสุดท้าย ของดีอย่างที่ 3 ที่หมออยากแนะนำให้รู้จักของดีอย่างที่ 3. น้ำแครนเบอร์รี่ชนิดไม่เติมน้ำตาล หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแครนเบอร์รี่คืออะไร มันคือผลไม้ลูกเล็กๆสีแดงรสเปรี้ยวจี๊ดครับ สมัยนี้หาซื้อได้ไม่ยากแล้วในห้างสรรพสินค้าบ้านเราครับทำไมหมอถึงเชียร์ให้ดื่มเจ้านี่นักหนา สาเหตุเพราะว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ทำลายไตของผู้สูงอายุแบบเงียบๆคือการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะครับ โดยเฉพาะคุณแม่ผู้หญิงที่มักจะกลั้นปัสสาวะ หรือมีปัญหาเรื่องความสะอาด เชื้อแบคทีเรียตัวร้ายที่ชื่อว่าอีโคไลมันมักจะไต่ย้อนจากท่อปัสสาวะขึ้นไปเล่นงานกระเพาะปัสสาวะ และถ้าปล่อยไว้ มันจะลามขึ้นไปถึงกรวยไตทำให้ไตอักเสบ และถ้าเป็นบ่อยๆ ไตจะกลายเป็นแผลเป็นและเสื่อมสภาพถาวรครับ ตรงนี้แหละครับที่น้ำแครนเบอร์รี่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์ไต เพราะในผลไม้ชนิดนี้มีสารพิเศษชื่อว่าโปรแอนโทไซยานิดินชนิด X ครับ สารชื่อยาวๆตัวนี้มันมีฤทธิ์เดชเหมือนสารเคลือบกระทะเทฟลอนครับ เมื่อเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะไปเคลือบผิวผนังของท่อปัสสาวะและกระเพาะปัสสาวะทำให้พื้นผิวมันลื่นมาก จนเจ้าเชื้อโรคอีโคไลไม่สามารถใช้ขาเกาะติดผนังได้ เมื่อมันเกาะไม่อยู่เนี่ยมันก็จะลื่นไถและถูกขับออกมาพร้อมกับน้ำปัสสาวะครับ เป็นการตัดวงจรการติดเชื้อได้อย่างชะงัดนัก แต่หมอต้องขอเตือนด้วยความหวังดีครับ ว่าเวลาไปเลือกซื้อต้องระวังให้ดี อย่าไปหยิบน้ำหวานรสแครนเบอร์รี่ที่วางขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ พวกนั้นใส่น้ำตาลเยอะมาก ดื่มไปไตพังเร็วกว่าเดิม เพราะเบาหวานถามหาครับ สิ่งที่ท่านต้องมองหาคือน้ำแครนเบอร์รี่สกัดเข้มข้น 100% ที่ข้างขวดเขียนว่าไม่เติมน้ำตาล รสชาติมันจะเปรี้ยวฝาดจนตาหยีเลยล่ะครับ ดื่มเพียวๆ ไม่ไหวแน่นอน สูตรที่หมอแนะนำคือให้ใช้แค่วันละ 50 มิลลิลิตรหรือประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วผสมน้ำเปล่าเย็นๆสัก1ขวดใหญ่ หรือประมาณ 500 มิลลิลิตรจิบกินไปเรื่อยๆตลอดวันครับแบบนี้จะดื่มง่ายชื่นใจและได้ประโยชน์เต็มๆโดยไม่ทำร้ายร่างกายครับเห็นไหมครับว่าการดูแลไตไม่ได้ยากและไม่ต้องจ่ายแพงเสมอไป แค่เราฉลาดเลือกของกินในครัวก็เหมือนมียาวิเศษอยู่ในบ้านแล้วครับตอนนี้หมออยากทราบจังเลยครับว่า ในบรรดา3อย่างนี้ มีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนชอบทานแตงโมบ้างไหมครับ ถ้าชอบทานแตงโมและต่อไปนี้จะไม่ทิ้งเปลือกขาวๆแล้ว ช่วยพิมพ์คำว่าแตงโมมาบอกหมอในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับ หมอจะได้รู้ว่ามีพวกเดียวกันเยอะไหมส่วนที่ 3 ฆาตกร 3 รายบนโต๊ะอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเอาล่ะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน หลังจากที่เราได้ทราบถึงอาหารที่เป็นมิตรกับไตกันไปแล้วตอนนี้หมออยากจะขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังส่วนนี้ให้ดีเป็นพิเศษนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะกินของดีเข้าไปมากแค่ไหนแต่ถ้าเรายังเผลอหยิบยาพิษใส่ปากทุกวันโดยไม่รู้ตัวความพยายามทั้งหมดที่ทำมาก็อาจจะสูญเปล่าได้ครับในส่วนนี้หมอจะพาไปเปิดโปงหน้ากากของ3ฆาตกรเงียบที่แฝงตัวอยู่บนโต๊ะอาหารของเรา หลายอย่างเป็นของโปรดที่เรากินกันมาตั้งแต่หนุ่มสาว แต่หารู้ไหมว่ามันกำลังค่อยๆทำลายเนื้อเยื่อไตของเราไปทีละน้อยในทุกคำที่กลืนลงไปครับเรามาเริ่มกันที่ฆาตกรตัวแรกกันเลยครับฆาตกรตัวที่ 1 น้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวนานๆเรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดระดับชาติที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุ คนเลยครับหมอมักจะได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่บอกลูกหลานเสมอว่าให้ดื่มน้ำต้มกระดูกเยอะๆนะจะได้มีแรงจะได้เสริมแคลเซียม กินอะไรก็จะได้บำรุงอย่างนั้นกินกระดูกก็ต้องบำรุงกระดูกสิฟังดูมีเหตุผลใช่ไหมครับแต่ความจริงในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันโหดร้ายกว่านั้นมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับเมื่อเรา เอากระดูกหมูหรือโครงไก่มาเคี่ยวในหม้อใบใหญ่ เป็นเวลานานหลายชั่วโมงจนน้ำซุปข้นคลักหอมหวาน สิ่งที่ละลายออกมาอยู่ในน้ำซุปนั้นแทบจะไม่มีแคลเซียมหลงเหลืออยู่เลยครับ แคลเซียมส่วนใหญ่มันยังติดแน่นอยู่ในกระดูกที่เราไม่ได้กินแต่สิ่งที่ละลายออกมาเต็มๆคือไขมันสัตว์และสารตัวร้ายที่ชื่อว่าพิวรีนครับเจ้าพิวรีนนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายของคนสูงวัยอย่างเราซึ่งระบบการเผาผลาญเริ่มถดถอยมันจะถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นกรดยูริกครับ และถ้ากรดยูริกในเลือดสูงเกินไปมันจะไม่ละลายน้ำครับแต่มันจะตกผลึกกลายเป็นแท่งผลึกเกลือเล็กๆที่มีความคมกริบเหมือนเข็มจิ๋วนับล้านเล่มลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้ามีเข็มจิ๋วๆเหล่านี้ไหลเวียนไปตามเลือดแล้วไปกระจุกตัวอยู่ที่ไต มันจะคอยทิ่มแทงเนื้อเยื่อไตของเราให้เกิดแผลอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดไตก็จะกลายเป็นแผลเป็นแข็งกระด้าง และสูญเสียความสามารถในการกรองของเสียไปอย่างถาวรครับนี่คือสาเหตุของโรคนิ่วในไตและโรคไตวายที่คนไทยเป็นกันเยอะมากเหมือนอย่าง คุณลุงสมยศคนไข้เก่าแก่ของหมอ แกชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกมากต้องสั่งแบบน้ำข้นๆซดจนเกลี้ยงชามทุกวันแกบอกว่าเสียดายของผลสุดท้ายแกต้องมานั่งเสียใจทีหลังเมื่อค่าไตดิ่งลงเหวดังนั้นวิธีแก้ที่หมออยากแนะนำคือกินก๋วยเตี๋ยวได้ครับแต่ให้กินแค่เส้นกินลูกชิ้นกินผักส่วนน้ำซุปนั้นขอให้ซดแค่พอรู้รสชาติให้คล่องคอเพียงเล็กน้อยพอครับอย่าไปเสียดายน้ำก้นชามเพราะมันคือยาพิษสำหรับไตครับต่อมา เรามารู้จักกับฆาตกรตัวที่2ที่อยู่ใกล้ตัวลูกหลานเรามากครับฆาตกรตัวที่2อาหารแปรรูปประเภทลูกชิ้นและไส้กรอกหมอเข้าใจดีครับว่าเวลาลูกหลานมาเยี่ยม หรือเวลาเราไปตลาดนัดของพวกนี้มันหาง่าย ราคาไม่แพงแถมรสชาติก็อร่อยถูกปากลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกทอดแฮมในแซนด์วิชของพวกนี้ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยแต่ความลับที่น่ากลัวคือ ในกระบวนการผลิตอาหารเหล่านี้ เขาจำเป็นต้องใส่สารเคมีกลุ่มหนึ่งเข้าไป เพื่อให้มันเด้งดึงสู้ฟัน เพื่อให้มันเก็บได้นาน และเพื่อปรุงรสให้อร่อย สารนั้นเรียกว่าฟอสเฟตแบบสังเคราะห์ครับในธรรมชาติเราก็เจอธาตุฟอสฟอรัสในเนื้อสัตว์หรือถั่วอยู่แล้วครับ แต่ร่างกายเราฉลาดมันจะดูดซึมจากธรรมชาติได้แค่ครึ่งเดียวส่วนที่เหลือก็ขับทิ้งไปแต่ฟอสเฟตสังเคราะห์ที่อยู่ในลูกชิ้นเด้งๆพวกนี้ ร่างกายเราดูดซึมเข้าไปได้เกือบ 100% เลยครับมันเหมือนเราเปิดประตูเมืองรับข้าศึกเข้ามาเต็มๆเมื่อระดับฟอสเฟตในเลือดสูงเกินไป มันจะไปจับตัวกับแคลเซียมแล้วไปเกาะตามผนังหลอดเลือดครับ ลองนึกภาพท่อน้ำประปาเก่าๆที่มีตะกรันสนิมเกาะจนแข็งโป๊กดูนะครับ หลอดเลือดไตของเราก็จะแข็งกระด้างแบบนั้นสูญเสียความยืดหยุ่นทำให้เลือดไหลเวียนไม่ได้ไตขาดเลือดและตายลงอย่างช้าๆ ภาวะนี้เราเรียกว่าหลอดเลือดแดงแข็งและมันแก้ไขยากมากครับเพราะฉะนั้น ทางออกที่ดีที่สุดคือพยายามหันกลับมาทานของสดครับอยากกินหมูก็ซื้อหมูสดมาสับเองอยากกินปลาก็ซื้อปลาสดมานึ่ง หลีกเลี่ยงของที่ผ่านโรงงานแปรรูปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพื่อถนอมเส้นเลือดไตของเราให้นุ่มนวลไปนานๆและสุดท้าย ฆาตกรตัวที่3ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงฆาตกรตัวที่3การทานโปรตีนหรือเนื้อสัตว์มากเกินความจำเป็น หลายท่านอาจจะแย้งในใจว่าอ้าวหมอ ก็เขาบอกกันว่าคนแก่ต้องกินเนื้อสัตว์เยอะๆ จะได้ไม่ผอมแห้งแรงน้อยจะได้มีกล้ามเนื้อไม่ใช่เหรอถูกต้องครับ โปรตีนจำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อแต่คำว่าพอดีคือกุญแจสำคัญครับไตของเรา เปรียบเสมือนเครื่องกรองน้ำครับและของเสีย ที่เกิดจากการย่อยเนื้อสัตว์คือไนโตรเจน ซึ่งเป็นของเสียที่ไตต้องรับภาระหนักที่สุดในการกำจัดออก ถ้าเรากินเนื้อสัตว์เข้าไปมากๆเหมือนเรากำลังเทโคลนใส่เครื่องกรองน้ำตลอดเวลา 24 ชั่วโมงโดยไม่ให้มันพักเครื่องกรองนั้นก็จะตันและพังเร็วขึ้นครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ไตเริ่มเสื่อมตามวัยการอัดโปรตีนเข้าไปมากๆไม่ต่างอะไรกับการเฆี่ยนม้าที่กำลังเหนื่อยให้วิ่งขึ้นเขา สุดท้ายม้าตัวนั้นก็จะล้มลงขาดใจตายครับแล้วแค่ไหนถึงเรียกว่าพอดี หมอมีสูตรคำนวณง่ายๆที่ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขครับสำหรับผู้สูงวัยทั่วไป ให้เอาน้ำหนักตัวคูณด้วย 0.8 ครับแต่ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายกว่านั้นใน1วัน ให้ทานเนื้อสัตว์รวมกันประมาณฝ่ามือของท่านเองครับไม่รวมนิ้วส่วนที่ 4 ไลฟ์สไตล์และการนอนหลับ ส่วนสำคัญที่มักถูกลืมเอาละครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และมักจะเป็นส่วนที่ถูกละเลยมากที่สุดในการดูแลไตครับหลายท่านพยายามกินยาบำรุงราคาแพง พยายามคุมอาหารแทบตายแต่ไตก็ยังเสื่อมลงเรื่อยๆ ท่านทราบไหมครับว่าทำไมคำตอบมันอยู่ที่การนอนหลับครับปัญหาใหญ่ที่ผู้สูงวัยเกือบทุกคนต้องเจอคือ อาการนอนไม่หลับหรือต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกคืนละ 3 ถึง 4 รอบใช่ไหมครับ พอตื่นแล้วก็หลับต่อยากตื่นเช้ามาก็เพลียหน้าบวมตาบวมหมอขออธิบายแบบวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ไตของคนเราก็เหมือนกับเครื่องยนต์ครับมันทำงานหนักมาตลอดทั้งวันเพื่อกรองเลือด แต่ช่วงเวลาเดียวที่ไตจะทำการซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด คือช่วงเวลาที่เราหลับลึกในตอนกลางคืนเท่านั้นครับ โดยเฉพาะในช่วง 4-5 ชั่วโมงแรกของการนอนมีงานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันชัดเจนเลยครับว่าคนที่นอนหลับน้อยกว่า 6 ชั่วโมงครึ่งต่อวันมีความเสี่ยงที่ไตจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นถึง 19% เมื่อเทียบกับคนที่นอนพอ เพราะฉะนั้นการที่ท่านตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆมันคือการไปขัดจังหวะการซ่อมแซมของไตทำให้ไตไม่ได้พักและเสื่อมโทรมลงทุกคืนครับแล้วเราจะแก้วงจรนี้ได้อย่างไร หมอมีกฎเหล็ก 3 ข้อมาฝากให้ทำคืนนี้เลยครับข้อแรก กฎ 2 ทุ่มหยุดน้ำหลังเวลา 20 น.หรือ 2 ทุ่มตรง หมอขอให้งดดื่มน้ำเป็นแก้วๆนะครับถ้าหิวน้ำจริงๆให้แค่จิบๆพอ ให้หายคอแห้งก็พอ เพื่อให้ไตได้พักงาน และท่านจะได้ไม่ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำกลางดึกครับข้อที่ 2 มื้อเย็นต้องเบาและจืดอาหารเย็นควรทานก่อนเข้านอนอย่างน้อย3ชั่วโมงและต้องเป็นอาหารรสจืดย่อยง่ายเช่นแกงจืดเต้าหู้หรือปลานึ่งครับ ถ้าทานเค็มหรือทานเนื้อสัตว์ย่อยยากในมื้อเย็นไตจะต้องทำงานหนักตลอดคืนท่านจะกระหายน้ำและวงจรการตื่นกลางดึกก็จะกลับมาอีกและข้อสุดท้ายนี่คือที่เด็ดที่หมออยากให้ทุกท่านลองทำครับจะช่วยเทเลือดที่ค้างๆอยู่ที่ปลายเท้า ให้ไหลย้อนกลับมาที่ลำตัวกลับมาที่หัวใจและกลับมาผ่านไตได้สะดวกขึ้นครับเมื่อเลือดไหลเวียนกลับมาได้ดีไตก็จะกรองน้ำส่วนเกินออกไปเป็นปัสสาวะได้หมดจดตั้งแต่ก่อนที่เราจะหลับจริง ทำให้ในขณะที่เราหลับ ไตจะไม่ต้องตื่นมาทำงานหนักและเราก็จะไม่ปวดปัสสาวะกลางดึกครับคุณลุงสมชายคนไข้ของหมอ เคยตื่นคืนละ4รอบ พอแกทำท่านี้ก่อนนอนทุกคืนเดี๋ยวนี้แกตื่นแค่รอบเดียวหรือบางคืนยิงยาวถึงเช้าเลยครับ หน้าตาแกสดใสขึ้นมากเพราะได้นอนเต็มอิ่มคืนนี้ลองทำดูนะครับ ง่ายๆฟรีๆและได้ผลดีเหลือเชื่อถ้าใครคิดว่าคืนนี้จะลองทำท่าพาดขานี้ดูช่วยพิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์สั้นๆว่าคืนนี้จะลองทำนะครับหมอขออวยพรให้ทุกท่านหลับฝันดีและมีสุขภาพไตที่แข็งแรงครับเอาละครับคุณพ่อคุณแม่ สุขภาพไตที่ดีสร้างได้ด้วยมือเราเองครับ จำไว้เสมอว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา อย่าลืม 4 ข้อสำคัญของเรา สังเกตฟองตอนเช้าทานของดีใกล้ตัวเลี่ยงอาหารทำร้ายไตและนอนหลับให้เพียงพอ หมออยากให้ท่านพิมพ์สัญญาใจสั้นๆลงในคอมเมนต์ว่าสัปดาห์นี้จะเริ่มทำข้อไหนเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองฝากกดติดตามและแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ